สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อยู่กับช่องคนอีสานไกลถิ่นอีกแล้วครับ วันนี้ก็เลิกงานมาครับ ก็จะทำเมนูครับ เอฟ ซี จะแกงมะรุมครับ ใส่กุ้งแล้วก็ปลากระป๋องครับ เดี๋ยวติดตามกันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วครับ ผมจะใส่เครื่องแกงลงไปแล้ว เอฟ ซี ใส่เครื่องแกงก่อนนะครับ นี่ครับ ตำเรียบร้อย เอฟ ซี ใส่ลงไป โอเคครับ มะขาม มะขามเปียก เอฟ ซี บอกไทยบอกลาวไว้น้ำกันครับ มะขามเปียกใส่ลงไปก่อนครับ เครื่องแกงนะครับผมก็มีตะไคร้ข่านะครับ แล้วก็พริก ตะไคร้ข่าพริก แล้วผมก็ใส่กะปิเข้าไปน้ำครับผม ในส่วนนี้ก็ใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสตำไปพร้อมแล้วนะครับ โอเคครับผม นี่ครับ พระเอกมื้อนี้ อยู่ที่ทำงาน เอฟ ซี ผมก็เลยเก็บมาเฮ็ดมะรุมครับ เดี๋ยวจะมาแกงให้ เอฟ ซี เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ติดตามครับ ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ใส่ลงไปโหลด เอฟ ซี อันนี้คือเฮ็ดแบบสูตรคนอีสานไกลถิ่นนะครับ อาจจะบ่แบบตำราเขาปานใด ผมเฮ็ดตามที่ผมเข้าใจอะครับ โอเคครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมปิดฝาให้มันเดือดจังหน่อยครับ เดี๋ยวรอมันเดือดครับ เดี๋ยวผมจะใส่ อ่า ตัวนี้ครับ เพิ่มรสชาติเป็นน้ำซุป แล้วก็ใส่ปลากระป๋องแล้วมันค่อยสิตามด้วยกุ้ง เอฟ ซี เดี๋ยวมาติดตามครับ อันนี้ก็คือกุ้งครับผมที่เตรียมไว้ เดี๋ยวปล่อยให้หม้อเดือดอีกรอบนึงครับ ผมจะใส่กุ้งกับนี่ครับปลากระป๋องคือจะเป็นตัวชูโรงสำหรับน้ำซุปของแกงครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้ง ปิดท้ายด้วยใบอีตูครับหรือว่าใบแมงลักครับ เอฟ ซี หอมๆ เดี๋ยวติดตามตอนหม้อเดือดครับ โอเคครับ เอฟ ซี เดือดแล้วครับ น้ำเดือด เดี๋ยวผมใส่ปลากระป๋องครับ แต่ว่าไอ้ตัวของไอ้มะรุมนี่ยังบ่ทันสุกนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าจะเติมตัวนี้ลงไปเพื่อความเข้มข้นมันเข้ากับเนื้อมะรุมนะครับ ปลากระป๋อง เอฟ ซี อย่าว่ากันนะครับ สูตรคนอีสานไกลถิ่น เฮ็ดเองกินเอง อาจจะบ่คือที่ เอฟ ซี หรือว่าผู้ใดที่เคยกินมานะครับ ว่าแกงแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะ อันนี้สำหรับคนอีสานไกลถิ่นครับ เครื่องแกงก็มีกะปิ พริก กระเทียม เกลือ แล้วก็ข่าตะไคร้ครับ แล้วก็ที่ผมใส่ลงไปที่แรกก็คือมะมะขามเปียกครับ เอฟ ซี เดี๋ยวรอให้มะรุมสุกครับ เดี๋ยวผมจะเอากุ้งใส่ เพราะว่ากุ้งมันสุกง่าย เอฟ ซี โอเคครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็แกงมะรุมแล้วครับ พร้อมที่ใส่กุ้งแล้ว เอฟ ซี ผมจะใส่กุ้งลงไปแล้วนะ เอามือจับโหลด เอฟ ซี ข้าวเดียวสุกแล้วครับ เพราะว่ากุ้งมันสุกง่าย ให้เบิ่งแล้วสนใจอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดนะครับ เอฟ ซี หน้านี่มะรุมเป็นลูกครับ ไปหุ้มมันเป็นหน่วย นี่ครับ เฮ็ดให้เห็นเห็นเลยความฟินมันจะเกิดกับบัดนี้แหละคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ผักอีหุ่มครับบ่แม่นว่าได้กินตลอดปีเด้ เป็นฤดูกันครับ พอดีอยู่ที่ทำงานครับ เอฟ ซี มันมี ผมก็เลยซ้อมหลายมื้อละ ซ้อมจนมันได้ที่ผมก็ฟ้าวเก็บ เพราะว่ามันอยู่ต่ำ พวกสูงมันเอาบ่ถึง ผมเก็บเอาพวกอยู่ต่ำมาครับ สุดยอดครับ สุดท้าย เอฟ ซี ผมจะใส่อันนี้แล้วผมก็สิปิดฝาแล้วก็ถอดปลั๊กเลย นี่คือผักอีตูครับ หอมๆ ผู้ชายก็ทำกับข้าวได้ อร่อยด้วย จะบอกให้ นี่ครับผมช่องคนอีสานไกลถิ่นครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกครับผมแล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นช่วงกินข้าวครับ พาแรงคนอีสานไกลถิ่น เอฟ ซี เอ้ย สุดยอดครับ บ่อยากพลาด ปิดฝา เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีนึงครับ ตอนผมเปิดฝาให้เบิ่งตอนมันสุกแล้ว แล้วก็ซิมรสชาติครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ถอดปลั๊กเรียบร้อย เอฟ ซี มาเบิ่งหน้าตาของแกงมะรุมเฮามื้อนี้ครับ ว่าหน้าตาจะเป็นแบบใดครับ แกงมะรุมใส่กุ้งนะครับ ส่วนน้ำซุปมันก็เป็นปลากระป๋อง เอฟ ซี มาเบิ่งนำกันครับ ประทับใจสุด เอฟ ซี ปลากระป๋อง เอฟ ซี เป็นโต นี่ก็กุ้งครับ อื้อหือ รสชาติบ่ต้องพูดถึงใน เอฟ ซี ผมชิมเรียบร้อย ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ อื้อหือ ใครสนใจนะครับ อยากเฮ็ดตามไปเฮ็ดได้ครับ สูตรคนอีสานไกลถิ่น เอฟ ซี ที่สำคัญอย่าลืมมะขามเปียกนะครับผม จะออกเปรี้ยวนำจักหน่อย สุดยอด ซิมมันก่อนสุดท้ายแล้วนะ ว่าปรุงเรียบร้อย ปรุงได้คักเติบไปละ โอ้ อ่า เปรี้ยวหวาน เอฟ ซี เปรี้ยวผมบ่เน้นเปรี้ยวปลาแรม ผมเน้นเปรี้ยวกำลังดี ความหวานเนี่ยได้จากนี่ครับ มะรุมครับ เอฟ ซี สุดยอด สำหรับคลิปช่วงทำอาหารครับ แกงมะรุมใส่กุ้ง แล้วก็ปลากระป๋อง เอฟ ซี ผมก็คงต้องขอจบไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงพาแลงครับ ช่วงกินข้าว เอฟ ซี ช่วงนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ